สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ กันนะครับ สวัสดี FC นะทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนนี้เราจะลงหลังภูแล้วนะครับ เราจะลงแล้วนะครับผม เดินทางลงแล้วนะครับ FC ได้ผักหวานนิดนึงนะครับ นี่ทางเราคือเราผจญภัยกันนะครับ FC ผจญภัยให้มาดูผักหวานกันนะครับผม FC ผจญภัยมาดูผักหวานกันนะครับ FC ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยนะครับ ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับ คุณ FC นะ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางลงไปดูกกผักหวานด้านใต้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่หลังภูหลังผากันนะครับผม FC นี่นะครับผม พา FC ผจญภัยขึ้นหลังภูนั่นนะ FC นี่นะครับ พา FC ผจญภัยขึ้นหลังภูนะครับ ไปดูผักหวานนะครับ FC ไปผจญภัยขึ้นหลังภูไปดูผักหวานนะครับ ได้นิดเดียวนะครับ FC ยังไม่พอขวัญนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านใต้กันต่อนะครับผม FC ไปเดินทางลงหากกผักหวานกันนะครับผม กดแล้วกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผม นี่เราเดินทางลงจากหลังภูกันแล้วนะครับผม FC เดี๋ยวมีผักคำ อันนี้คือผักขะเม็กนะครับผม ผักขะเม็ก ผักกระเดานะครับผม โป่งใหม่จากหลังภูเลยนะครับ FC นี่นะครับผม เรามาเที่ยวหลังภูหลังผานะครับผม มาทำคลิปกันนะครับ มาดูผักหวานกันนะครับ FC ดูผักหวานกันนะครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ คุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยครับผม อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ช่องโจ้สายลุยนะครับผม เข้ามาดูคลิปให้ด้วยนะครับผม เข้ามาดูไลฟ์สดให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็เดินทางลงไปดูผักหวานอยู่หัวไหป้าไว้นะครับผม FC วันนี้เราเดินทางลงจากหลังภูนะครับผม แล้วเราพา FC มาผจญภัยกันนะครับผม ผจญภัยขึ้นหลังภู ถ่ายคลิปอยู่ตามกัดริมหลังภูกันนะครับผม มาดูผักหวานนะครับ มาดูจุดความพ่อผมที่ซ่อมท่อน้ำนะครับผม FC สั่งนี้พ่อผมนะครับเขามาซ่อมถังน้ำ ซ่อมน้ำนะครับผม น้ำอาบนะครับ FC แต่เราก็มาหาอยู่หากินนะครับผม มาหาผักหวานนะครับผม กลับไปผัดแลงนะครับผม ทำกับข้าวตอนแลงกันนะครับผม เนี่ยเราก็อยู่หลังภูหลังผานะครับ คือเราจะเดินทางลงไปดูผักหวานอยู่ด้านใต้กันนะครับผม กี้เราขึ้นมาจอบอยู่หลังภูนะครับผม มีกำนิดเดียวนะครับผม มีนิดเดียวนะครับ FC ไม่มีเยอะนะครับผม แต่ผักหวานป่งไหมนะครับผม ไม่ตกนะครับ FC นี่นะครับผม คือบรรยากาศอยู่หากินตามหลังภูหลังผานะครับ โจ้สายลุยนะครับ ช่วยมาดูไลฟ์สด ช่วยมาดูคลิปให้ด้วยนะคะ ให้กำลังใจช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ด้วยครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันนะครับ นี่คือกกไฮนะครับผม นี่ ตอนนี้เราจะไปดูผักหวานด้านใต้กันนะครับ FC ก็จะมีกันไหมครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ นี่ก็พา FC มาผจญภัยนะครับ ขึ้นหลังภูนะครับผม ไปดูผักหวานหากินนะครับผม โจ้สายลุยสร้างเรื่องขนาดหากินมาให้ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินลงมาถึงด้านใต้แล้วนะครับ FC นี่นะครับผม สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ ด้วย สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ เดินลงมาจากหลังภูแล้วนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนครับ มาอยู่ช่องโจ้สายลุยครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผักหวานภูไหป้าไวนะครับ FC เราจะได้กันไหมครับวันนี้นะครับ FC ไป เดินนะครับผม เดินนะครับผม มาหากินหาอยู่หากินนะครับ มาดูโจ้สายลุยมาหาผักหวานนะครับผม กี้ก็ไปจอบดูผักหวานอยู่หลังภูนะครับผม ไม่ป่งนะครับ ได้กำนิดเดียวนะครับ FC กกนี้เขาก็เอาเมื่อวานนี้นะครับผม FC เดี๋ยวเราไปดูกกด้านหน้ากันครับผม นี่เราจะได้เมนูผัดผักหวานกันไหมครับ FC ไปกันนะครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายเนี่ยครับผม ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ กินเราไปหาผักหวานนะครับ FC ได้นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกกท่านกกนู้นกันต่อนะครับ FC ไปกันนะครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายนี่ผมกดไลค์ กดแชร์ ใครกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผักหวานกกนู้นกันต่อนะครับ FC ไปนะครับ Let's go นะครับผม หาอยู่หากินนะครับผม เรื่องถนัดของโจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ